ให้หนังเพิ่งน้อย
กินผสมให้น้องค่ะ
อื
อันนี้น้องเพิ่งเอาผสมมาฝาก
ม
มาฝากบอสนะคะ
ยังคือมีแต่กาก
เขาจำหมดแล้ว
เฮ้ย
อันนี้ไม่สมภารนะกิมจิกิมจิ
ฮะ
กิมจิ
กับหยัง
ผสม
ไปเหมือนกันได้
คล้ายๆกับส้มผัก
เออสมสมสมผักบ้านเฮา
สมผักเกาหลีอืม ไม่บังคับหัวหยอง
เอาเอาเรื่องกลางป่าเฮาต่อ
เขาจะ เอาบางคนถามว่าคือมีแต่กลางป่า เขาจำเบิดแล้ว เหลือแต่
โอ้ยอีเหี้ยเอ้ยกูบอกโทรศัพท์ไปป่ะ
ลองบอก อืม
อีโนเทนเหี้ยอีกแล้ว
แซ่บแห้งไหมน้อง
ผ่านไม่
แล้วได้นี่ แล้วเขา
ปลาส้มจากสีสงครามนะจ๊ะ จะบ้านอำเภอเองพี่น้องเอามาฝานพยาบาล
กินข้าวตีสามบ่
ที่สามระบาย
ตีสามสี่สิบแปดนาที
เอ่อ
ผสมแซ่บแห้งพี่น้อง เดี๋ยวเอามาฝากไม่รอบหน้าแล้วเราดีเบิ้ลแล้ว โอ้เอาเอาเอา สากมันมือเนี่ยมึง
โอ้ โอ้ยไม่หลับ
ฮะ
บ่หลับ
ก็เอาไง
ตุ้ย
ตุ้ยนอนอยู่หันเย่
มันตุยอันนี้ของใครเนี่ย
เอา ยาวต่อไปเฮ้ย
อืม
ของปะของของไอ้
อิ่มท้องเป็นเท่าดอก
ของ
เป็นเจียวนี่ด้วย เนาะ
เอาบ่
มีบอก
มี เอาบ่
เอา
จัดให้ สักครู่หนึ่งสองสามไป
นั่งคอยก็พี่
ใช่ก็ไปตามนั้นแหละพอลงกลับมา
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อห้าสี่สามเด้อ
หนึ่งสองสามไป
ที่รู้อร่อยมากทุกคนโอ๊ยเงียใส่ข้อข่อย อุ้ยอันนี้ อันนี้จะบองนี่ มันจะมีแจ่วบองกับแจ่วเหนียวนะทุกคน อันนี้แจ่วบอง อุ้ยอุ้ย ข่อยเอาเด้อ
นาน
ล่าสุด
ว่าตัว
เจ้าบอกว่าอุ้ยมีบดเลยแต่มันปิดได้อยู่นะ ขั้นบ่แสบ ถ้าบ่ขายขึ้นมาเตะปากข่อยขั้นเจ้าอีลุยอีลุยบ่แสบ เจ้าแม่ข่อย
เวอร์แม่คอยแม่คอยแม่คอยอืม
เจ้านี่ลุย นี่ ขั้นบ่แสบมาเตะปากสลดนี่นี่
โอ
คุย้นะจ๊ะ
แล้วแรง
แซ่บ
โอ้กะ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 
พี่ไม่กินดอกกำลังพี่
ทุกคนในรอบอ่ะจะมือจะจะโมงไง
ฮะ
ตีสาม
ที่
อืม
ข้าวก็หวานนี่
ทำมาแสบมาเตะปากเขาหลด
ข้าวก็หวานนี่ว้า มันแล้ว
ผสมเหลือตะกร้างอุ๊ยเนี่ย
ตัวได้ร้านของคุณละแต่โทรศัพท์มันอยู่ในนี้
อืม
ของคุณจ่าย
ของคุณเดของตุ๋ย
อ๋อ
ผสมเหลือตะกร้างเด้ออ่ะเด้อ
แต่ว่าโทรศัพท์มันอยู่ในนี้
มันไม่อยู่ อย่าดูถูกมัน อืม
ผ่านผ่าน
อันนี้ปลาส้มสีสงครามนะคะมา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  อันนี้แจ่วนี่ลุยนะจ๊ะ
กูเจ็บ โอ้ย
ต่างฝ่ายต่างมีแฟน ต่างฝ่ายต่างหึงหวงกัน
เปิดเพลงคือเก่าบนสวน
คนใดแม่คนใดบอกไปดูอย่า
กูนี่ละ
ไม่ลาที่เปิดแล้ว
เออแม่ละ เออเสียบอกินของคนผู้สาว
เจ้าไปก่อน
เจ้าคุณแม่ลุยชาแนลนะคะผู้ใด
โอ้ อีบอก
ท่าน
สนใจพี่น้อง
คนนั้นก็จะการกับมึงเหรอ
พี่เด็กเพื่อนจะพี่น้อง
จะเขียนของอีกแล้วจะมาเด็ดมันเลย
เดี๋ยว ฉันบอกเลยเด้อ ไพ่กินเจ้าอินอีเอ็นอีแก่นี่ลุยนี่ บ่แซ่บ ถือกับปุกมา ยกตามาเด้อมาเตะปากคอยรถ
เลิศ
เจ้าแม่คอยแซ่บแซ่บพี่น้อง
จะแม่ขอเสร็จอีหลีพี่น้อง
ขนาดอันขนาด
เดี๋ยว เดี๋ยวบวงคุณเด้
อย่างอ้วงอ้วงกันอยู่ในห้องเนี่ยประเด็น
เลิศ
บัวขนาดนี่ลุยไม่สบายนะทุกคนเนาะ
เสียบอีหลี แมน
แต่ว่าตอนนี้ลุยแบบว่า ร่างกายน่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะจ๊ะ ความฟื้นตัวอีมิงเปิดโคตรสุกยังน่ะนี่ แล้วนะแม่ค่อยน่ะร่างกายฟื้นฟูเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผ่าตัดแบบว่า
มันไม่ได้นอนหลับนั้นตื่นแล้วตั้งแต่โทรไปแล้วมันไม่รับ
ราบรื่นทุกอย่าง ไผ่สนใจแจวนี่ลุย
มันไม่รับโทรไปแล้ว
แอดมินยังพร้อมทรง
พร้อมส่งนะคะ add ไลน์เลยนะคะทุกคนขึ้นไลน์ให้ได้ด้วยค่ะ ขึ้นไลน์มาเลย
โอเคค่ะ
อืม
ขั้นภายอันสั่งแล้ว บ่แซ่บบ่พอใจ ทางมาดาของในแฟนเพจรถคอยซื้อขึ้น
ได้เฉียบ
นี่ เลิศ
จริงๆเขาว่าอีหลี
ขอบอกเลย เลิศ
ถ้าบ่แซ่บบอ คอยว่าคอยเป็นคนแม่ก็ตำเจ้าแซ่บเด็กแต่ว่านี่ลุยน่ะไม่ใช่อันไม่ใช่ต้องกันนี่ลุยตำเจ้าแซ่บแห้ง
แม่
อันนี้เป็นเจ้าบองนะทุกคน อันนี้เป็นเจ้าบองเด้อขออนุญาตให้เละๆนิดนึงเพราะว่ากินผสมไปแล้ว
มันแซ่บมันแซ่บมันแซ่บ
อันนี้เป็นเจ้าบองนะ อร่อยมาก
เดี๋ยวก็พิษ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 
ตัวเล็ก ตัวเล็กวันมอวันโก
เรื่องคาซิโบเนี่ย เรื่องคาซิโบเนี่ย
แซ่บบ่แม่
มันหิวเลย
อยากกินปลาไหม
ยังมาอัน ในบรรดาจับไปไหนตัว
บักโจ มึงมา สันดาน
สามมันเมาแล้ว อันนี้ฉันเมาแล้วจ้ะ จะบอก แซ่บแห้งพวกอีเถาจะมาแซ่บ
<laughs>
อร่อย อันสำหรับอัน เขาเรียกอะไรนะ ใช้บ้านเนาะไปหาป่าแบบย่ำหนาวตอนนี้คือลงป่า
แม่น ไป
จะพุกเดียว จะได้เบิดขั้ว
ไป
แล้วเพิ่งสร้างไปสามกระปุก อาทิตย์หนึ่งแต่ท่านเบิดอยู่พี่น้องคือมันจำแล้วมันนัวแบบมันเลิศ นี่ลุยจานนี่เห็นบ่นี่ลุยเส้นไหนเห็นบ่ แซ่บ คันบ่แซ่บใครที่ซื้อไปแล้วบ่แซ่บ
คืนเด้อกระปุกนี่
บ่ขึ้นขวเอาแล้ว
<laughs>
บ่ให้ขึ้นเด้อ
ค่อยกินละเด้อ ค่อยบอกเด้อ ทำมาทำมาแซ่บแห้งพี่น้องเพราะว่ายอดขายยังพุ่งกระฉูดอยู่ ใช่ไหมนี่ลุยจัดนี่ลุยจัดป่วย ไม่สบายนะครับฟื้นตัวอยู่แต่ว่า เจ้ายังขายอยู่คุณแม่ยังทำอยู่พี่ยังทำอยู่ นะคะทุกคนใครต้องการที่สนับสนุน นะคะ กะ ได้เหมือนเดิม ถ้าบ่แซ่บ ฮอตบ้านหรือว่า มีปัญหาปัญหา นะคะ สำหรับอ่ะไปได้ซื้อจากคลิปเนี่ย น้องเพิ่งซื้อขึ้น ใครซื้อขึ้นอีหลี คันบ่แซ่บมาเตะปากข่อย เห็นหน้าข่อยหน้าห้าน ยังมาเตะปากข่อยหล่น อุ้ยอุ้ยจะบอกรอยแสบขึ้นไรแห้งเด้อ
ใส่ไปเลย ไม่รู้จะเอาอะไรมันครบมันครบมันครบรสเนาะ
ประแดกฝักแล้วจับเป็นตอน ไม่ก็พูดไม่กินปลาร้าไง
พี่เพิ่งไปกินปลาร้าแล้วทุกคน
เอา เจ้านายอยู่บ่